同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรามาเรียนบทที่ 3 ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ตารางคำศัพท์กันค่ะ สำหรับฝึกอ่านของบทที่ 3 นะคะ อยู่ในเล่มแบบเรียนหน้าที่ 21 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคำศัพท์กันเลยเยชี่เชิงเย่จืเย่จืแปลว่า ใบไม้นะคะ ไปดูคำที่สองกันค่ะซีเย่เชหยางผิงเฉวซีหยางผิงฉีเฉวฉีเฉวฉีแปลว่า เรียน เรียนหนังสือหรือการเรียนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะคำที่สามเออฉางเชิงเออเออแปลว่า หูค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประโยค 3 ประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคแรกอ่านว่า我爱学习我爱学习แปลว่าฉันรักการเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สองอ่านว่า妹妹也爱学习妹妹也爱学习แปลว่าน้องสาวก็รักการเรียนค่ะ ประโยคที่สามนะคะ同学们都爱学习同学们都爱学习แปลว่านักเรียนทั้งหลายล้วนรักการเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตารางคำศัพท์ของบทที่ 3 นะคะ จะอยู่ในเล่มแบบเรียนหน้าที่ 22 ค่ะ มีทั้งหมด 5 คำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คำที่ 1เยียหยางผิงเย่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 แปลว่าคุณปู่นะคะ คำที่สองอีเวเวชี่เชิงเย่เย่เย่แปลว่าพระจันทร์ค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สามเย่ชี่เชิงเย่จืเย่จืแปลว่าใบไม้ค่ะ ต่อไปคำที่สี่นะคะคำว่า ชีเยเช หยางผิงเฉวย ชี หยางผิงฉี เฉวยฉีเฉวยฉีแปลว่าเรียนนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายของเราค่ะ เออฉางเซิงเออ เออแปลว่า หูค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ เสียเคอเลอเลิกเรียนแล้ว ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย